สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ SME Clinic by ธนาคารกรุงเทพนะครับช่วงที่แล้วเราได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์เซตนะครับหรือว่าอาจารย์เศรษฐพงศ์พดุงพิสุทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่า SME หรือว่าคนที่เป็นแฟรนไชส์ซีนั้นจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างไร ในช่วงนี้เรามาคุยกันต่อนะครับอาจารย์เซตคือการทำธุรกิจจริงเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าหาเงินทุนมาตอนต้นได้แล้วแล้วจะอยู่รอดไม่จริง
ไม่จริง
ระหว่างทางมันมีอุปสรรคต่างๆมากมาย
ใช่ครับ
ครับมันเป็นเพราะอะไรบ้างฮะ
ในกรณีที่เรารู้แล้วเราจะลงทุนอะไร
ครับ
เราความคาดการณ์และความคาดหวังของแฟรนไชส์ซีคือผลตอบแทน
แน่นอนเพราะว่าเราลงเงินไปแล้ว100 บาทเราต้องการอยากจะได้130 บาทเป็นเรื่องปกติ
ใช่ ใช่ใช่ก็เลยคาดหวังว่าจะได้เงินผลตอบแทนนั้นจริงได้แค่ไหน
ครับ
โดยปกตินะครับตัวแฟรนไชส์ซอร์เอง เวลาจะออกแบบ ที่เป็นธุรกิจเพื่อสำหรับขายแฟรนไชส์เขาจะมีการจัดโครงสร้างทางการเงิน หรืองบกำไรขาดทุนออกมา
ครับ
โดยมีลักษณะของรายได้หักค่าใช้จ่ายต่างๆ จนมีได้เป็นกำไรสุทธิเป็นรูปแบบที่แฟรนไชส์ซีต้องเข้าใจตั้งแต่ต้น
อืม อืม
ตอนแรกบอกว่าอยากจะลงทุนในไซส์ขนาดนี้
ครับ
ประมาณไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ มันก็จะมีเงินลงทุนไม่เท่ากัน ผลตอบแทนแล้วก็รายได้ของแต่ละขนาดในการลงทุนจึงไม่เหมือนกัน
ครับ
เมื่อตกลงว่าจะซื้อสมมติซื้อไซส์กลางที่จะมีขนาดลงทุนประมาณ 1 ล้านบาท ผลตอบแทนรายได้ที่แฟรนไชส์ซอร์เขากำหนดตั้งแต่ต้นว่าถ้า 1 ล้านบาทลงทุนลักษณะนี้มีใช้พื้นที่ประมาณ100 ตารางเมตรนะมันจะมี
ครับ
ในรายละเอียดของการลงทุนเนี่ยคุณต้องอ่านให้ครบก่อนว่าเงินลงทุนประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ซึ่งบางครั้งมันอาจจะมีดอกจันตัวเล็กๆถูกไหมครับเงื่อนไขต่างๆเราต้องดูละเอียดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเงินลงทุนมันเลยกลายเป็นว่าก่อนที่เราจะได้ไปขอสินเชื่อมาจากตอนที่แล้วเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าเงินลงทุนที่ลงทุนเนี่ยมีเรื่องของค่าอะไรที่อยู่ในนั้นบ้าง
อืม ครับ เอาเปรียบเทียบให้เห็นแบบโครงสร้างชัดๆเลยแล้วกันระหว่างโครงสร้างของแฟรนไชส์ซอร์กับแฟรนไชส์ซีโครงสร้างทางการเงินเขาต่างกันยังไงครับ
ครับ ในภาพของแฟรนไชส์ซอร์เขาดำเนินการจัดการมีงบการเงินในการบริหารจัดการสำหรับดูแลของบริษัทตัวเอง
ครับ อืม
แล้วก็มีได้รายได้อื่นๆที่เข้ามาเรื่องได้มาเช่นค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์
ครับ
ค่า royalty ค่าการฝึกอบรมต่างๆ
อืม
ค่าที่เป็นรายได้เหล่านี้เป็นรายได้ที่อยู่ในส่วนของแฟรนไชส์ซอร์
ครับ
แต่เป็นค่าใช้จ่ายที่แฟรนไชส์ซีจะต้องจ่าย
อืมปีหนึ่งนี่เยอะไหมครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์
เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์คงจะวัดยากเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของตัวธุรกิจใดธุรกิจหนึ่ง
ต่อปี อืม ครับ
นะครับพอแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยเขาคิดเป็นค่าธรรมเนียมมาก่อนค่าธรรมเนียมเป็นส่วนหนึ่งของเงินลงทุน
อ๋อ
เงินลงทุนทั้งหมดที่แฟรนไชส์ซีต้องลงทุนเข้าไปเนี่ยมีค่าธรรมเนียมคือค่า
ครับ
ตราสินค้า
ค่าแบรนด์เพราะว่าเขาสร้างมาตั้งนานแล้ว
ค่าแบรนด์ที่เขา ใช่
ครับ
ค่าที่แบรนด์เนี่ยมันจะมีฐานลูกค้าที่เวลาซื้อมาปุ๊บมันจะมีลูกค้าที่ตามติดตามมา
จดจำได้ อา
ลักษณะหนึ่งรวมถึงเรื่องของการวิเคราะห์เรื่องทำเล
ครับ
ค่าใช้จ่ายเหล่านั้นรวมอยู่ในค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์
อืม ครับ
มีเรื่องของการฝึกอบรมเมื่อซื้อลงทุนค่าธรรมเนียมไปแล้วเนี่ยก็จะได้การฝึกอบรมด้วย
อืม
ก้อนแรกๆนี้มันประกอบด้วยค่าธรรมเนียมซึ่งประกอบเรื่องของฝึกอบรมอยู่ข้างใน
ครับ
นะครับ พอเป็นเรื่องเงินลงทุนเสร็จมันจะมีเรื่องการก่อสร้าง
อืม
ถ้าร้านเป็นร้าน100ตารางเมตรมีพื้นที่ครัวหรือมีห้องสำหรับการอบรมสำหรับเป็นโรงเรียนกวดวิชานะครับต้องแยกกัน
อา
ถ้าเป็นห้องสำหรับในการเก็บสต็อกสินค้า
ครับ
มีการจัดสรรยังไงบ้าง
อืม
เงินลงทุนเหล่านั้นก็ต้องมีลงในรายละเอียดว่ามีการปรับปรุงสถานที่นะครับมีเงินทุนหมุนเวียนที่ต้องใช้นะครับเป็นค่าสินทรัพย์ทั้งหมดที่จำเป็นในการบริหารการจัดการตรงนั้น
อืม
นะครับ
ครับแล้วจะคำนวณยังไงล่ะครับถ้าเป็นไอ้ตัวตั้งต้นถ้าบอกว่าเป็นเรื่องของสถานที่เรื่องของการตกแต่งอันนี้พอจะคำนวณได้แต่ไอ้เงินทุนหมุนเวียนเนี่ยมันมีหลักคิดไหมครับว่าเอ๊ะเราควรจะต้องสำรองเงินไว้เท่าไรถึงจะเพียงพอ
ถ้ามุมมองของแฟรนไชส์ซีนะแฟรนไชส์ซี
ครับ
follow ตามที่แฟรนไชส์ซอร์กำหนดมาเลย
อ๋อคือเขาคิดมาให้เป็นระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วพิสูจน์มาแล้ว
ใช่ฮะแฟรนไชส์ซอร์ได้ทำการพิสูจน์แล้วก็ออกแบบเป็น
ครับ
ร้านต้นแบบ
อืม
หรือธุรกิจต้นแบบภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า prototype อย่างเงี้ย
ครับ
ทำเป็น prototype ขึ้นมาออกมาเสร็จว่าถ้าเป็นไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่คุณลงทุนประมาณนี้น่าจะได้รายได้เข้ามาเท่าไหร่บ้าง
อืม
สมมติร้านอาหารหนึ่งร้านไซส์กลาง
ครับ
100ตารางเมตรอาจจะมีที่นั่ง 10-20 ที่นั่งเพื่อจะดูแลการจัดการได้
อืม
และ 10-20 ที่นั่งจะได้รายได้ในขั้นตอนไหนบ้าง แฟรนไชส์ซอร์ได้ออกแบบมาให้พร้อม
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นข้อหนึ่งนะฮะถ้าเกิดเราอยากจะลงทุนซื้อ
ครับ
แฟรนไชส์สักอันหนึ่งเนี่ย ถามในรายละเอียดด้วยว่าสามารถจะลงลึกได้ไหมว่าสิ่งที่เราลงทุนไปและเงินลงทุนส่วนเพิ่มเพื่อจะทำให้ประกอบกิจการได้เหมือนกันเนี่ย
อืม
มันจะต้องมีความเป็นไปได้ใช้เท่าไหร่แล้วมีความคาดหวังว่าจะได้รายได้กลับมาเท่าไหร่ด้วย
ใช้เท่าไร อา ครับแต่ในเมื่อเขามีเหมือนเป็นไบเบิลเป็น manual มาเป็นคู่มือมาให้นะครับว่าเอ๊ะเราจะต้องทำตาม1
ครับ
2 3 4เป็น step
ใช่
คือถ้ามันง่ายขนาดนั้นทำไมคนส่วนใหญ่ถึงล้มเหลวอะครับ
เป็นส่วนหนึ่งก็คือมันมีเงื่อนไขบางอย่าง
อืม
โดยปกติแล้ว prototype เนี่ยจะมีการบอกว่าเหมาะสมในสำหรับพื้นที่ใดบ้าง
ครับ
ทำเลอย่างไรแล้วก็เงื่อนไขที่มีกลุ่มลูกค้าจำนวนเท่าไหร่ ในกรณีที่แฟรนไชส์ซีดำเนินธุรกิจโดยไปตั้งในเงื่อนไขที่แตกต่างออกไป
ครับ
ปัจจัยเปลี่ยนไปรายได้ไม่เหมือนเดิม
อืม
โครงสร้างอาจจะเปลี่ยนได้
ครับ
ตรงนี้คือประเด็นหนึ่งก็คือว่า prototype ไม่ได้การันตีว่าทุกๆรายที่แฟรนไชส์ซีซื้อไปเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ prototype ทุกอย่าง
อืม
เลยต้องกลับมาคุยที่ว่าแฟรนไชส์ซีจะบริหารการเงินของตัวเองได้หรือไม่
งั้นต้องถามแล้วล่ะครับว่าต้องบริหารยังไงล่ะครับ
เราเริ่มต้นจากโครงสร้างเดิมๆที่โครงสร้างงบกำไรขาดทุนที่แฟรนไชส์ซอร์กำหนดมาก่อน
ครับ
รายได้ 100 ต้นทุนขายที่เขาบอกว่าน่าจะประมาณ 40% กำไรขั้นต้นคือ
ครับ
60%
ใช่
นะครับ 40% เนี่ยคือต้นทุนขายที่เราได้สินค้า การดูแลการจัดการจากแฟรนไชส์ซอร์
แฟรนไชส์ซอร์คือเราจ่ายให้เขาไปเลยตอนนี้
ถูกต้อง
แล้วเราเอาสูตรสำเร็จมาเลย
ตรงนี้อาจ จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
ครับ
กำไรขั้นต้นจึงอาจจะดูนิ่งๆอยู่ที่ 60% พอถัดลงมาในงบกำไรขาดทุนจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน
ตรงนี้คือคีย์หลักที่สำคัญ
ถูกต้องซึ่งในค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเนี่ยตัวของแฟรนไชส์ซอร์บอกว่าคุณจ้างพนักงานก็3คนก็พอนะ
ครับ
หรือ2คน หรือทำไงก็ได้ว่าในค่าใช้จ่ายเงินเดือนในฐานเงินเดือนที่พอดีกับที่ แฟรนไชส์ซอร์ได้กำหนดไว้ตั้งแต่ต้น
ครับ
ปรากฏว่าเราสามารถที่จะจ้างบุคลากรที่ถูกลงได้
อื
ในบางพื้นที่หรืออาจจะต้องจำเป็นต้องใช้จำนวนคนเพิ่มมากขึ้น
ม อ๋อ ครับ
มันแล้วแต่ปัจจัยหลาย ๆ เรื่อง
อืม
นะครับการบริหารการจัดการค่าใช้จ่ายตรงนั้นก็มีส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งในส่วนค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานคือเรื่องของค่าเช่า
อืม
พื้นที่เดิมที่ทางแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยเขากำหนดพื้นที่เขาจะกำหนดในห้างในร้านหรือจะเป็นทาวน์เฮาส์หรืออาคารพาณิชย์ต่างๆมันจะมีกำหนดว่าราคาค่าเช่ามาประมาณนี้นะจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขาย
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราอะ ไปเช่าในพื้นที่หมายถึงแฟรนไชส์ซีนะฮะ
ครับ
ไปตั้งในพื้นที่ที่มีค่าเช่าแพงขึ้น
อืมตรงนี้กำไรมันก็จะลดลง
แพงกว่า กำไรก็จะลดลงยิ่งเราเช่าเพิ่มมากขึ้นมันก็จะไปทำให้เงินลงทุนตอนแรกเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามันมีเงินมัดจำในการทำธุรกิจเพิ่มมากขึ้น
ครับ อืม อืม อืม
เมื่อเงินลงทุนเพิ่มมากขึ้นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเพิ่มมากขึ้นกำไรลดลง การคืนทุนก็จะช้าลงด้วยเหมือนกัน
อืมอืม
นี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นว่า เมื่อ แฟรนไชส์ซอร์กำหนดโครงสร้างมาระดับหนึ่งแล้วแฟรนไชส์ซีต้องเปรียบเทียบว่าของจริงเป็นอย่างไร
ครับ แล้วบริหารจัดการยังไงให้มีประสิทธิภาพมากสุด
ใช่สิ่งที่ดีเราจ่ายค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์กับทางแฟรนไชส์ซอร์แล้ว
อืม ครับ
ให้แฟรนไชส์ซอร์ให้คำแนะนำเรา
อืม
มีโอกาสได้ไหมค่าธรรมเนียมมันขึ้นแบบนี้นะเราจ่ายไปแบบนี้เสร็จปุ๊บมีผลเรื่องของค่าเช่าที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยค่าเช่าเหล่านี้ ทางแฟรนไชส์ซอร์มีโอกาสที่จะต่อรอง
อืม
ว่า ให้มันได้ราคาที่แฟรนไชส์ซอร์ได้ไม่ใช่ในราคาที่แฟรนไชส์ซีได้
อืม
หรือไม่
อืมครับ
ครับ
แล้วสัญญาณอะไรที่น่าจะมองเห็นก่อนว่าเอ๊ะอีกสักเช่น1เดือน3เดือนข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะขาดสภาพคล่องนะเงินทุนหมุนเวียนอาจจะไม่พอนะ
ครับ
เราควรจะต้องมีอะไรที่เอาไว้ดูบ้างครับ
เนื่องจากว่าส่วนใหญ่แฟรนไชส์ซีมีปัญหาคือ follow หรือไม่ก็ไม่ทำตามไม่ทราบเรื่องเงินก็จะหมดไปได้เพราะว่าไม่ได้มีการทำการประมาณการเงินสด
ครับ อื
ไม่ได้เปรียบเทียบว่ากระแสเงินสดในอนาคตที่จะได้รับมาเนี่ยเป็นเท่าไหร่
ครับ
กระแสเงินสดที่จะต้องจ่ายไปมีขั้นตอนอะไรบ้าง
โอ้อาจารย์เซตแค่ขายของแต่ละวันนี้ก็เหนื่อยแล้วนะครับนี่ต้องคาดการณ์ถึงอนาคตเลยเหรอครับ
มัน ถูกต้องฮะมันจำเป็นก็คือว่าถ้าเกิดเราไม่คาดการณ์จะไม่รู้ทันทีว่ากระแสเงินสดที่เราจะได้รับเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ครับ อืม
หรือได้รายได้ที่คาดการณ์เท่าไหร่เมื่อเราไม่รู้ว่าคาดการณ์เท่าไหร่เราก็จะสั่งซื้อสินค้ามาขายโดยที่แฟรนไชส์ซอร์บอกเอาไปเลย
ครับ อืม
สำหรับ2เดือนเอาไปเลยสำหรับ1เดือนเงินสดออกจากตัวเราอ่ะไปอยู่ในสต็อกสินค้า
อืม เราต้องจ่ายเขาก่อนไปแล้วแต่เรายังไม่ได้ขายของให้ลูกค้าเลย
ใช่ฮะ
อืม
นั่นแหละคืออาจจะช่วงของภาวะการขาดเงิน
อืมอืม
เป็นไปได้เพราะเราไม่ได้รู้ว่ากำหนดของ
ครับ
รายได้เนี่ยคาดการณ์จริงๆแล้วน่าจะมีเท่าไหร่มีการที่สำคัญนะแฟรนไชส์ซีปรึกษากับทางแฟรนไชส์ซอร์เลย
ครับ อืม
มันจะมีแฟรนไชส์ซอร์เขาเป็นระบบอยู่แล้วล่ะระบบว่า กำหนดในการสั่งซื้อต้นเดือนกลางเดือนวิธีการจ่ายชำระเป็นเท่าไหร่จะมี phase ของมันในระยะเวลาของก่อนที่จะมีการสั่งซื้อเนี่ย แฟรนไชส์ซีทำการประมาณก่อนว่า
อืม
ทดลองก่อนว่าในช่วงเวลา1เดือนที่ผ่านมา มียอดสั่งซื้อประมาณเท่าไหร่
ครับ
ถ้ายอดสั่งซื้อประมาณนี้ในเดือนถัดไปก็คาดการณ์ว่าจะสั่งซื้อเท่านี้
แต่บางท่านอาจจะบอกว่านั่นคือข้อมูลในอดีตนะครับอาจารย์เซตแล้วจะไปคาดการณ์ในอนาคตให้มันถูกต้องได้ยังไงครับ
ตรงนั้นคือเกณฑ์หนึ่งก็คือว่าต้องคุยกับแฟรนไชส์ซอร์ว่าเรากำลังทำการตลาด
อืม
และแฟรนไชส์ซอร์จะช่วยเราว่าเพิ่มยอดขายในสาขานั้นได้อย่างไร
อืม อืมตรงนี้เจรจาได้คุยกันได้
เป็นการปรึกษาพูดคุยกันเพราะธุรกิจในระบบแฟรนไชส์คือความสัมพันธ์ระหว่างแฟรนไชส์ซอร์กับแฟรนไชส์ซี
ครับ อืมอืม
ถ้าแฟรนไชส์ซีไม่ประสบความสำเร็จแฟรนไชส์ซอร์ประสบความสำเร็จไม่ได้
อืม
กรณีนี้ก็คือเมื่อแฟรนไชส์ซีเนี่ยขอคำปรึกษาว่าเนี่ยเรากำลังจะขยายนะจะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นลักษณะแบบนี้หรือว่าจะทำอย่างไรให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นแฟรนไชส์ซอร์ก็จะต้องมาวางแผนร่วมกันในสาขานั้นๆ
ครับ ครับเพราะฉะนั้น keyword ที่สำคัญคือการ forecast หรือว่าการคาดการณ์อนาคต
ถูกต้อง
ว่าอีก1เดือนข้างหน้าอีก3เดือนข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไร
ใช่ครับ
มีเทคนิคที่อย่างน้อยๆก็คือคาดการณ์ให้มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดไหมครับอาจารย์
มีความใช่ครับต้องถ้าสามารถทำได้นะฮะ
ครับ ครับ
บางคนบอกว่าเราไม่ใช่ แม่นเลยขนาดนั้นในตอนเริ่มต้น
อา ครับ
แฟรนไชส์ซอร์มีฐานข้อมูลเพียงพอ
อืม
มันคือต้องกลับมาดูเลยว่าตอนที่เราเลือกแฟรนไชส์เนี่ย
ครับ
เขาเข้าใจที่จะช่วยเหลือเราเราเข้าใจในธุรกิจนั้นมากน้อยแค่ไหน
เขาทำมานานขนาดไหน
บอกว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ตามนี้นะเพราะแฟรนไชส์เนี่ยแฟรนไชส์ซอร์เขาทำธุรกิจมามันก็ต้องมีล้มมี
อืม ครับ
ไม่ประสบความสำเร็จ
บางสาขาอาจจะรุ่งบางสาขาอาจจะร่วงก็ต้องมีบ้าง
แล้วเขาจะรู้วิธีการแก้ไขปัญหาคืออะไรบ้าง
อ๋อ
การที่แก้ปัญหาเราเนี่ยมาช่วยเราแฟรนไชส์ซีได้
ครับ อืม
อย่างการกำหนดว่าเดือนหน้าจะประมาณเท่านี้
ครับ
มันมีหลายรูปแบบเช่นแฟรนไชส์ซอร์บอกว่า สั่งซื้อไปเลยนะสำหรับยอด มูลค่าประมาณนี้จะต้องมีสินค้าเข้ามาประมาณ
อืม
10,000 unit
ครับ
10,000 ชิ้น 10,000 ถ้วย มาใช้ก่อนล่วงหน้าเพราะมันลดต้นทุน การทำลักษณะนี้ก็ต้องถามว่าที่เราสั่งมาก่อน 10,000 เนี่ย มันเหมาะสำหรับลูกค้าจำนวนที่เพิ่มขึ้นทางแฟรนไชส์ซอร์จะช่วยเหลืออะไรเราได้บ้าง
อืม
แต่โดยทั่วไปเรามักจะเจอแฟรนไชส์ซอร์ที่แบบส่งมาให้ที่เอาไปขายขายไป
เพราะเขาได้กำไรเนี่ย
เขาได้จากการขายของ
<laughs> เขาได้รายได้ตรงนั้นไปก่อนแล้ว
ใช่ครับแฟรนไชส์ซีมีสิทธิ์นะครับ
เออ ครับ
มีสิทธิ์ที่จะสั่งซื้อหรือไม่สั่งซื้อก็ได้แต่ตามกฎเนี่ยมันก็จะมี minimum ในการสั่งซื้อ
อ๋อ ครับ
การบริหารการจัดการคือเรามีหน้าที่ในการทำอย่างไรเพื่อจะได้ถึงจุดคุ้มทุนให้ได้
อืมอืม
ต้องถามกลับไปอีกทางแฟรนไชส์ซอร์ว่า ถ้าหากเราส่งขายเข้ามาเรามีค่าใช้จ่ายในการดูแลเป็นค่าใช้จ่ายคงที่เท่าไหร่เหล่านี้
ครับ
ถ้าหาก ขายของจำนวนมากต้องขายกี่ชิ้นใน1เดือนถึงจะพอดีกับ fix ตรงนี้ได้บ้างค่าใช้จ่ายคงที่เหล่านี้ได้บ้าง
ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการคาดการณ์ในอนาคตด้วยว่าเอ๊ะเราจะสั่งของมาเท่าไหร่ดีเราถึงจะไม่เจ็บตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
สภาพคล่องมันถึงยังใช้ได้อยู่
สต็อกอยู่เกินมากเกินไปหรืออะไรลักษณะแบบนี้
ครับ อืม
การเจรจามันไอ้ลักษณะข้อมูลเหล่านี้เป็นการข้อมูลตั้งแต่ตอนที่เราสัมภาษณ์แฟรนไชส์ด้วยฮะแฟรนไชส์ก็ต้องบอกเราว่า
ครับ อืม
ระดับการสั่งสินค้าประมาณอะไรถึงจะเหมาะสม
ครับ ตามประสบการณ์ที่ผ่านมาอาจารย์เซตเนี่ยเคยเจอบริษัทที่เขาเจอปัญหาเรื่องของสภาพคล่องไหมครับ
เจอครับเจอครับ
ครับเขาเดินเข้ามาหาอาจารย์เซตเนี่ยเขาบอกว่าอะไร
ถ้ามีปัญหาก็คือว่าเขาหมุนเงินไม่ทัน
อืม
ยอดที่สั่งเข้ามาเนี่ยไม่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้
ครับ
คือเรียกเก็บจากลูกค้าไม่ค่อยได้
อืม
แต่ในกรณีของธุรกิจถ้าเป็นธุรกิจอาหารเนี่ยทั่วๆไปของแฟรนไชส์นะครับก็จะเป็นเรื่อง
ครับ อืม
ต้องบอกเลยส่วนใหญ่ของในระบบแฟรนไชส์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเหมือนค้าปลีก
ครับ
ได้รับเป็นเงินสด แต่เราต้องมีการสต็อกของต้องเตรียมการเนี่ยล่วงหน้าเยอะ
อืมคือเงินมันก็จะไปจมอยู่จุดหนึ่งของที่เราสต็อกเอาไว้
จมกับของ ใช่ฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถคาดการณ์ได้ว่าสต็อกที่พอดีพอดีอ่ะมันคือเท่าไหร่
อา ครับ
อย่างกรณีหนึ่งที่ในธุรกิจอย่างธุรกิจการศึกษา
ครับ
ไม่จำเป็นต้องสต็อกหนังสือเยอะ อันนี้ยกตัวอย่างหนึ่งนะเขาจะบอกว่าเมื่อมีลูกศิษย์มาสมัครเรียนของคอร์สนี้ส่งรายชื่อนี้ไปที่แฟรนไชส์ซอร์แฟรนไชส์ซอร์เป็นคนพิมพ์
ครับ อืม
หนังสือชุดนี้มาให้
ครับ
เราได้เงินสดของ ลูกค้าที่มาสมัครเรียน
เราก็เอาไปจ่าย
แล้วก็เงินไปจ่ายแพ็กเกจ
อ๋อ
จะเป็นหนังสือเหล่านั้นอ่ะ
โอ้อย่างงี้มันก็จะแมตช์กันพอดี
มาได้ มันก็จะพอดี
อืม
ยกเว้นว่าทางส่วนของโรงเรียนเนี่ยมีกระบวนการอื่นๆ
ครับ
ที่มีค่าใช้จ่ายสูงมากมันอาจจะหมุนไม่ทันก็ได้
อืม ครับแต่พอมันเกิดปัญหาที่มันหมุนเงินไม่ทัน อาจารย์เซตเนี่ยแนะนำว่ายังไงครับ
ลักษณะหนึ่งของการทำธุรกิจแล้วหมุนเงินไม่ทันเนี่ยทางสถาบันการเงินก็จะมีวงเงินในการให้สินเชื่อเงินทุนหมุนเวียนอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
เปิดเป็น OD นะครับได้
ครับวิธีคิดมันเหมือนกับตอนแรกไหมครับที่เราเดินเข้าไปหาสถาบันการเงินแล้วก็ขอว่าเอ๊ะทางธนาคารพาณิชย์เนี่ยเขามีทางเลือกอะไรให้กับเราแต่ในกรณีนี้คือเราหมุนเงินไม่ทัน
ครับ ครับ ครับ
ทางเลือกมันเหมือนกันไหมครับ
คล้ายๆกันในกรณีของธนาคารเองเขา
อืม
ทางแฟรนไชส์ซอร์ที่ไปดังสืบอยู่แล้วเนี่ยการบริหารการจัดการนอกเหนือจาก
ครับ
เงินกู้ในส่วนที่เป็นสินทรัพย์ ที่เป็นในการก่อสร้างทั้งหมดส่วนหนึ่งระยะยาวอันหนึ่งก็ต้องมีถามว่าจะต้องใช้วงเงินสำหรับหมุนเวียนเท่าไหร่บ้าง จากประสบการณ์ของแฟรนไชส์ซอร์
ครับ
ครับมันไม่ใช่ว่าทุกรายต้องมีหมดนะฮะแต่ถ้าเกิดบางรายเนี่ยมีการหมุนแล้วก็มีการต้องเตรียมมันเป็น cycle ของฤดูจะต้องเตรียมสต็อกก่อนถึงระยะเวลาหนึ่งสมมติขายของในช่วงที่มีวันหยุดมากๆเตรียมอาหารต้องเยอะๆนะครับก็ขาด
ครับ อืม
เงินทุนหมุนเวียนก็ต้องขอตรงนี้มาใช้ก่อนได้
อืม ครับ
ซึ่งจะต้องเป็น nature ที่ธนาคารจะต้องรับทราบไปด้วยกัน
ต้องเข้าใจต้องคุยกันมาโดยตลอดทาง
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอย่างช่วงที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าเวลาที่เราจะเข้าไปคุยกับธนาคารเนี่ยเราคงจะต้องมีการเปิดเผยแผนของแฟรนไชส์ซอร์ด้วยว่าเขาจะเดินหน้าไปอย่างไรให้มันมีความชัดเจน
อือฮึ
ถูกไหมครับแต่ทีนี้มันกรณีนี้เนี่ยมันคือกรณีที่เราทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งแล้ว
หมายถึงแฟรนไชส์ซี
มันเกิดปัญหาใช่
อือฮึ
ในแง่ของแฟรนไชส์ซีคือเราจะเข้าไปคุยผมว่ามันน่าจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ครับ
ถ้าลักษณะหนึ่งเหมือนที่อธิบายว่าแฟรนไชส์ซีเองจำเป็นจะต้องมีแผนการเงินของตัวเอง
อืม
เตรียมความพร้อมว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างมี ผลประกอบการที่แสดงออกมาเนี่ยจากที่ไหน
ครับ อืม
โดยปกติแฟรนไชส์ซอร์จะมีระบบการจัดการหลังบ้านด้านการเงินให้ไม่ว่าจะเรียกว่า ERP
ครับ อืม
หรือ PRP คือ Enterprise Resource Planning นะครับก็คือว่าทำการจัดการเรื่องของการจัดซื้อให้
ครับ
เรื่องของการดูแลการรับ รายได้รายรับต่างๆยอดขายต่างๆจะเห็นยอดอยู่ตลอดเวลา
อืม
ในขณะที่แฟรนไชส์ซีไม่จำเป็นต้องมีระบบใหญ่ขนาดนั้น
อืม
เรามีระบบแค่หน้าบ้านอย่างเดียว
ครับ
ระบบ POS Point of Sale หรือเป็นแคชเชียร์หนึ่งซึ่งมันจะลิงก์กับระบบส่วนกลางของ ERP ของแฟรนไชส์ซอร์
คือเราใช้ประโยชน์ของการที่เขาใช้ระบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับเรามีหน้าที่เป็นหน้า user เพื่อจะไปสู่เข้าระบบส่วนกลางว่าตอนนี้
อืม
เราจะดู record อยู่ว่าเคยสั่งซื้อเท่าไหร่เดือนที่แล้วมีอะไรบ้างแทนที่เพราะตอนนี้ระบบมันเป็นเข้าระบบดิจิตอลส่วนใหญ่แล้วนะฮะ
ครับ มันก็จะเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลย
เชื่อมโยงทั้งหมดจะเห็นประวัติว่าเราเคยสั่งซื้ออย่างไรมีข้อมูลอย่างไร
ครับ
ในกรณีที่แฟรนไชส์ขนาดใหญ่มันจะมีระบบนี้ให้เราเห็นแฟรนไชส์ซอร์เองก็จะ follow และติดตามเราได้
ครับ
ว่าถึงระยะเวลาหนึ่งมีของขาดหรือไม่ขาด
หรือรายได้เราเข้ามาช่วงไหนยังไงเราก็ต้องคีย์เข้าไป
ถูกต้อง
point of sale
ใช่ครับ
อืม
ในกรณีนี้ บางกิจการที่เป็นธุรกิจร้านสะดวกซื้อหลายๆแห่งสินค้าทุกอย่างในร้านทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นของแฟรนไชส์ซี
ครับ อื
เป็นของเจ้าของแฟรนไชส์
ครับ
แฟรนไชส์ซีมีหน้าที่บริหารการจัดการเพื่อให้มีการขายและมีการหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องยุ่งเรื่องเกี่ยวกับสต็อกเลย ขวดน้ำถ้วยต่างๆเนี่ยเป็นของแฟรนไชส์ซอร์อยู่แฟรนไชส์ซอร์มีระบบ
อืม
ERP ที่คอยรู้ว่าสินค้านี้ได้ออกขายไปแล้วหลังจากที่เราผ่านบาร์โค้ด
อ่า
มันก็จะ
สแกนบัตรปุ๊บ
ปุ๊บมันก็จะตัดไป ถ้าระบบส่วนกลางเนี่ยเขาบอกแล้วว่ามีการแบบนี้ณวันสิ้นวัน ส่งไปที่ส่วนที่เป็น DC
ครับ
ส่วนที่เป็นกระจายสินค้าเขาก็จะนำสินค้ามาใส่ในตู้ให้หมดเลย
อืม
หน้าที่ของแฟรนไชส์ซีคือ จะต้องมีการทำตามระเบียบที่เกิดขึ้น
ครับ
ต้องสแกนอย่างไร มีการเช็คสต็อกเมื่อไหร่ หมดวันเป็นอย่างไร รายงานต่อวันที่ report ที่จำเป็นจะต้องดูอะไรบ้าง
ครับ
รายได้ที่สรุปวันนี้คือเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายจำเป็นคืออะไร นี่คือส่วนเพิ่มเติมที่แฟรนไชส์ซีจะต้องหา
ซึ่ง ERP ตรงนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เรื่องของการ forecast หรือว่าการคาดการณ์ที่เราคุยกันตอนต้นเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ
อืม
ถูกต้อง ถ้าเกิดได้ข้อมูลเบื้องหลังเราจะเห็นภาพมากขึ้นเยอะๆขึ้น
ครับ
และแฟรนไชส์ซอร์สามารถแนะนำได้ง่ายขึ้น แฟรนไชส์ซีก็ไม่จำเป็นต้องมีข้อมูลเหล่านั้น
มาพะว้าพะวงตรงนี้ละเราลุยหน้าบ้านเลย
ลุยหน้าบ้านหน้าที่หลักๆของแฟรนไชส์ซีคือทำธุรกิจกับลูกค้าที่เป็น
ครับ
end user
อืมอืม
การตลาดก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องทำเพิ่ม
ครับ
ซึ่งจะต้องบอกว่าบางครั้งโครงสร้างที่ถูกวัดมาหมดแล้วเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายส่วนเกินที่เราอาจจะไม่ได้คาดหวังไว้ก็ด้วยเหมือนกัน
เราอาจจะตั้ง budget ตั้งงบประมาณว่าตอนแรก100บาทแต่เอาเข้าไปจริงๆเนี่ยเวลาเราลงทุนจริงๆมันอาจจะมีอะไรที่ตามมาทีหลังด้วย
ใช่ครับ ในกรณีของแฟรนไชส์ซีมีการทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีการโฆษณาในพื้นที่ของตัวเอง
อืมกระตุ้นยอดขายกันหน่อย
กระตุ้นยอดขายของเราเองเขาเรียกว่า
อืม
local store marketing
ครับ
การตลาดแบบท้องถิ่น ซึ่ง แฟรนไชส์ซอร์เขาทำการตลาดแบบ ภาพรวมทั้งหมดแล้วของ
ครับ
corporate หมดแล้ว ของแฟรนไชส์ซีก็ต้องทำการตลาดที่เป็น ในพื้นที่
ส่วนย่อยในแต่ละพื้นที่นั้นๆครับ
ในหมู่บ้านเรากระจายเป็นเอกสารหรือทำข่าวกระจายออกมาเนี่ยหรือทำโปสเตอร์ออกก็ออกค่าใช้จ่ายเอง ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนนี้ที่จะไปทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น
อืมซึ่งตอนแรกไอ้คนที่แบบไปทำเป็นแฟรนไชส์ซีเนี่ยตอนแรกอาจจะไม่ได้ประเมินมูลค่าของค่าใช้จ่ายตรงนี้
ถูกต้องถูกต้อง
ซึ่งมันอาจจะทำให้สภาพคล่องในอนาคตเนี่ยมันมีปัญหาได้
ใช่ครับ
ครับ
มันเหมือนกับว่าแฟรนไชส์ซอร์บอกคุณทำแบบนี้ทำลักษณะแบบนี้นะเหมือนกันแต่แฟรนไชส์ซีบอกว่าเออทำไมเราทำเหมือนที่เขาทำคนอื่นไม่เห็นได้เลยแฟรนไชส์ซอร์บอกงั้นคุณต้องทำการตลาดท้องถิ่นด้วยนะ
อืม ครับ
ต้องทำอย่างไรก็ต้องเตรียมบ้าง
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยแฟรนไชส์ซอร์จะกันเปอร์เซ็นต์ที่เป็น LSM เนี่ยระดับหนึ่ง
อืมมีเอาไว้ให้อยู่แล้ว
มีบอกว่าต้องทำนะ ถ้าไม่ทำ
แต่มันอาจจะไปผูกกับยอดขายว่าถ้ายอดขายเท่านี้เขาอาจจะมี incentive ให้อีกนิดหนึ่ง
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ลักษณะแบบนั้นแต่ในกรณีแฟรนไชส์ซีเองมองภาพว่าอยากจะได้กระตุ้นให้มันเร็วขึ้น
อืม ครับก็ต้องใส่เพิ่ม
ก็ต้องใส่เพิ่ม
ก็เป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทของเราเอง
ใช่ครับ
ครับแต่ทีนี้ผมถามอย่างนี้ครับเพราะว่าแฟรนไชส์มันมีเยอะแยะมากมายโอเคแฟรนไชส์ที่มีขนาดใหญ่มี
อืม
track record มีประวัติที่ดีเขามีการใช้ระบบ ERP แต่มันก็จะมีแฟรนไชส์อีกเยอะแยะมากมายที่เขาอาจจะไม่ได้มีระบบตรงนี้ที่จะช่วยหลังบ้าน
ใช่ใช่
แฟรนไชส์ซีทำยังไงฮะ
แฟรนไชส์ซีเองคงจะต้องมีระบบ หรือการจัดการบันทึกรายรับรายจ่ายของตัวเอง
อื ม อืมอืม
เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ยากมากมายฮะระบบทางด้านซอฟต์แวร์ที่กลุ่มเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเอามาใช้
ครับ ครับ
POS ออนไลน์หรือบนคลาวด์
อืม
ดึงเนี่ยค่าใช้จ่ายเดี๋ยว POS เดี๋ยวนี้ใช้แค่ 2,000 บาท 3,000 บาท ไม่ต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์ตัวใหญ่ๆ มี iPad อันนึง หรือมีแท็บเล็ตอันนึงก็สามารถบันทึกรายได้
อืม
บันทึกค่าใช้จ่าย บันทึกตัดสต็อกได้เหมือนกัน
อืมเพราะฉะนั้นนี่คือ3 keyword หลักๆที่จะต้องมี
ใช่ครับ
มันต้องมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับถ้าหากว่าจะต้องบันทึกด้วยตัวเอง
มีเรื่องของการ payment
อ๋อ
การเตรียมว่าเรื่องของว่าจัดซื้อลักษณะอย่างเงี้ยเราต้องเตรียมข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง
ครับ อืม
มันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายคงที่ที่เราต้องทราบอยู่แล้วเดือนเนี้ยต้องประกอบไปด้วยอะไร
อืมครับซึ่งส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายคงที่ก็เป็นพวกค่าเช่า royalty fee
ค่าเช่า เงินเดือนพนักงานเมื่อกี้บอกเรื่อง royalty fee ด้วย
ครับ
royalty fee เป็นส่วนหนึ่งที่ตอนแรกๆอะฮะผู้ประกอบการคือแฟรนไชส์ซอร์เขากำหนดแล้วว่าคิด 3-5% royalty fee คือค่าที่เขาช่วยพัฒนาระบบ
3-5% อันนี้ของรายได้
ของรายได้
อา
3-5% ของยอดขายแต่อันนี้ไม่ได้ว่าทุกรายจะเหมือนกันนะครับ
ครับ เฉลี่ยประมาณนี้
เฉลี่ยอาจจะมากกว่านี้ก็ได้
ครับ
เพราะว่าโครงสร้างของธุรกิจบางอันเนี่ยคิด royalty fee เข้าไปแล้วเนี่ยยังมีกำไรสูงขึ้นมาเหมือนกัน
อืม
แต่ผมเอาสมมติว่าเป็น 3-5% ใน 3-5% เนี่ยมันมีผลกระทบทำให้
ครับ
กำไรลดลงได้
อืมอืม
ตรงนี้คือส่วนที่ ผู้ประกอบการในแง่ของแฟรนไชส์ซีจะต้องบริหารการจัดการว่ามี รักษาเงินส่วนนี้ได้แค่ไหน
อืม ครับคือตามปกติแล้วเนี่ยคือจะจ่ายเป็นก้อนไหมครับหรือว่าเราสามารถบริหารจัดการกระแสเงินสดในส่วนนี้ได้ครับ royalty fee
เราจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ชำระทุกเดือน
อ๋อ
มีหลายประเภทนะบางกิจการเนี่ยแฟรนไชส์บางประเภทก็จะคิด
ครับ
royalty เป็น fix
อืม
10,000 บาททุกเดือน
อืม
20,000 บาททุกเดือน หรือเป็น 3% ต่อยอดขาย
อืม
เราก็ต้องคำนวณว่าเหมือนที่บอกว่าเราต้องทำประมาณการยอดขาย ประมาณการค่าใช้จ่าย ซึ่งประมาณการค่าใช้จ่ายคือเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ยอดขายจะเกิดขึ้นในอนาคต จะมีเงินสดเหลืออยู่เท่าไหร่
อืมอืม
ครับ
ครับแล้วถ้าสมมุติว่าย้อนกลับไปตรงจุดที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราทำมาถึงจุดที่กระแสเงินสดมันมีปัญหาจริงๆ คืออย่างน้อยๆก่อนที่เราจะไปขอความช่วยเหลือจากทางแบงก์ทางธนาคารเนี่ยนะครับคือเราควรจะย้อนกลับมาดูตัวเองเพื่อเป็นการทบทวนในมุมไหนบ้างครับเพื่อเป็นการอย่างน้อยๆก็ไปแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อน
สิ่งหนึ่งก็คือ
ครับ
ตอนที่พูดคำว่าเงินทุนหมุนเวียนนั่นแหละ
ครับ
ถ้าเกิดเรามีการกำหนดเงินทุนหมุนเวียนตั้งแต่ต้นว่าควรจะมีเงินสดสำรองเก็บไว้อยู่ประมาณ ค่าใช้จ่ายกี่เดือน
อืมมีสูตรสำเร็จไหมครับว่าควรจะมีตุนเอาไว้ก่อน
โดย ปกติค่าใช้จ่ายคงที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วรายได้ไม่เกิดขึ้นเราก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่าย
ครับ อืม
เป็นค่าเช่า ค่าเงินเดือนพนักงานที่ต้องจ่ายโดยปกติควรจะมีเงินก้อนนี้เก็บไว้ถึง 3-6 เดือน
อืมครับ3-6เดือนตุนเอาไว้ก่อนเผื่อมันเกิดกรณีฉุกเฉินขึ้นมา
ใช่ใช่
อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นข้อกำหนดที่แฟรนไชส์ซอร์บอกตั้งแต่ต้นได้
ครับ
แต่แฟรนไชส์ซีจะ follow ตามหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่ผมแนะนำว่าเมื่อเขาได้ทำแล้วคุณน่าจะต้องทำตามแบบนี้เหมือนกันนะเพราะเงินมันหมุนอยู่ตรงนั้น
ครับ
ถ้าหากรายได้ไม่ ช่วงแรกๆอาจจะดีเรื่อยๆไปแล้วไม่ดีขึ้นมาเงินตัวนี้จะได้สำรองเอาไว้
อืมครับ
และเงินตัวสำรองตัวนี้อย่าให้มันลดมากถ้าจำเป็นที่ช่วงระยะเวลาหนึ่งก็อาจจะขอสินเชื่อเงินทุนหมุนเวียนเพื่อป้องกันไม่ให้เงินสดสำรองเนี่ยลดลงไปมากไม่งั้นเงินสดจะขาดมือนะอาจจะเกิดปัญหาขาดสภาพคล่องอย่างที่ว่า
ครับ คือ3-6เดือนเนี่ยตุนเอาไว้ก่อนเลยอาจจะเก็บไว้ในบัญชี
ครับค้างไว้เลย
ค้างไว้เลยอย่าไปแตะต้องมันถ้าไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นถูกต้องฮะครับ
อืม ส่วนในเงินทุนตรงส่วนอื่นเราก็พยายามที่จะบริหารจัดการ
ใช้เงินทุนที่ลงทุนไปตั้งแต่ต้นเนี่ยก็ดำเนินไปแล้ว
ครับ
การกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเป็นตัวดำเนินของมันเองไปเรื่อย
เลี้ยงให้มันไปสามารถเติบโตไปได้เรื่อยๆครับ
ๆใช่ครับถ้าหากแฟรนไชส์ซี follow ตามที่แฟรนไชส์ซอร์ ที่เขาระบุเรียบร้อยที่เขาทำมาตลอดเนี่ย
ครับ
ไม่น่ามีปัญหา
อืมครับเอา
แต่ประเด็นผมกลัวที่ว่า ตัวแฟรนไชส์ซีเนี่ยนำเงินที่ได้ไปทำอย่างอื่น
เป็นไปได้นะครับอาจารย์เซต
ไปลงในวัตถุประสงค์อื่นๆที่มันไม่ได้ตรงกับในการทำธุรกิจ
ครับ
แทนที่จะเอาเงินจากการดำเนินงานกำไรตรงนี้ไปพัฒนาและหมุนเวียนไปทำการให้ยอดขายก็เพิ่มมากขึ้น
ครับ
ตามรูปแบบของเขาเนี่ยไม่น่ามีปัญหา
ผมเคยเจอแฟรนไชส์ซีหลายเจ้าเขาบอกว่าพอได้เงินมาปุ๊บเนี่ยอาจจะเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวเป็นต้นเพราะว่ามันไม่ได้แยกกระเป๋าอย่างชัดเจน
ครับ อือฮึ ครับครับ
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยมันก็เลยต้องมองว่าความเป็นระเบียบวินัยความที่จะต้องเคร่งครัด
ครับ
ในกฎงานที่เขาต้องทำเนี่ย
อืม
คืออะไรบ้าง
ครับฝากทิ้งท้ายนิดนึงครับว่าหัวใจสำคัญในเรื่องของการบริหารกระแสเงินสดรวมไปถึงเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนคือเรื่องอะไรครับ
ครับ หนึ่งก็คือเงินสดคือปัจจัยสำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญในการดำเนินธุรกิจเราจะหมุนเราใช้เงินเนี่ยให้เกิดสภาพคล่องอย่าให้มีเงินสดติดลบควรจะมีเงินสดสำรองเตรียมเอาไว้และสิ่งที่สำคัญคือทุกๆครั้งในการดำเนินธุรกิจควรจะมีการประมาณการกระแสเงินสดด้วยว่าจะต้องคาดการณ์ว่ามีเงินสดเท่าไหร่อยู่ในมือแล้วก็เตรียมไว้สำหรับจ่ายในอนาคตเท่าไหร่จะได้รู้ว่าเรามีช่วงไหนจะขาด
ครับ
เงินสด
ครับ
จะช่วยได้
ครับพอเราทราบว่าช่วงไหนเราก็จะพยายามมองหาทางเลือกแล้ว
ครับ ถูกต้องฮะ
ว่าเราจะไปคุยกับทางด้านของสถาบันการเงินหรือไม่เข้ามาเติมเงินตรงบริเวณนั้น
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับอาจารย์ครับ
ยินดีมากเลยครับ
นี่แหละครับคือแนวความคิดของผู้เชี่ยวชาญที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการของแฟรนไชส์มานานหลายสิบปีด้วยกันนะครับช่วงหน้าห้ามพลาดเลยครับสำหรับแนวความคิดแล้วก็เทคนิคในการบริหารเงินรวมไปถึงการบริหารเงินทุนหมุนเวียนแต่ว่าเป็นในมุมของแฟรนไชส์ซอร์ตัวจริงเสียงจริงครับรอติดตามชมนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพ